โอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังเด้นี่น้อนี่น้อนี่น้อมาเบิ่ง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  มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยก่อขาส่งขึ้นก่อน น้ำสิดูด สิพาลงเบิ่ง โอ้ย เหลือค่าส่งขึ้นได้พี่น้องนี่ สิพาเบิ่ง โอ้เจะเอ๋เป็นยังไง มาเบิ่งจ้ะ ตัวนี้ หอยจ้ะหอยขม มือใหม่กำลังหัดเลี้ยงจ้ะหัดเลี้ยงหอยขมจ้ะ กำลังหัดเลี้ยงจ้ะ พี่ก็กำลังหัดเห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะนี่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  ตอนนี้พี่เอาหญ้านี่เปีย นี่เปียให้เพิ่น เขาบอกว่ามันเลี้ยงง่ายก็เลยอยากลองเบิ่งจ้ะ ว่าสิเป็นจังไดแต่ว่านี่ก็ผ่านมาได้ครึ่งเดือนแล้วจ้ะ ยังบ่ทันเห็นตัวตายเด้อล่ะจ้ะ ยังบ่ทันประสบปัญหาหยังจ้ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้มาเบิ่ง มาเบิ่งตัวนี้ใส่จอก ตัวจอกก็บ่ทันตายคือกันจ้ะ ทั้งหลุมได้หลายจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวจะเห็นบ่เห็นบ่จ้ะ มันเหลื่อมมันเหลื่อมเนาะมันสะท้อนแสงเห็นบ่ จ้ะ สองกระสังสองกระสังกระสังนี่กับกระสังนั่น ได้ครึ่งเดือนแล้วจ้ะมาเบิ่งกระสังที่เพิ่งเอาปล่อยมาใหม่ เพิ่งปล่อยจ้ะ ก็ยังบ่ทันมีความรู้ปานใดในเรื่องนี้จ้ะ เรื่องหอย แต่ว่าก็อยากลองเบิ่ง ตอนนี้พี่ลองเอาหยังก็เขาเอิ้น เศษเหลือของกะทินะ กากมะพร้าว ไอ้อันมันนั่นนะที่ขูดแล้ว เอามาลองเบิ่ง <laughs> แต่ว่าพี่ก็บ่ทันลองหลายเดี๋ยวเกิดมันตายมันสิยากของพี่เนาะ เดี๋ยวนี้ เรื่องลุมแห่งหลายเด้อจ้ะพูนพูนพูนเต็มอยู่เด้อจ้ะ ตัวนี้ เอามาใหม่ได้อาทิตย์หนึ่งจ้ะตัวนี้ กับบ่ทันตายคือกันเด้อจ้ะ แต่ว่าปีกายหันตาย ปีกายพี่เอามาเลี้ยงเบิ่งว่าตาย แต่ว่าปีนี้ลองเฮ็ดสูตรใหม่เบิ่งว่าสิตายอยู่บ่แต่ว่ากะให้มันประสบผลสำเร็จก่อนว่าอันนี้จังใด กะพามาเบิ่งจังซี่ซะก่อนละจ้ะ กะบ่ได้ใส่หยังหลาย หอยขมจ้ะหอยขม หรือว่าหอยจูบนะจ๊ะนี่จ้ะ นั่นๆไปจับเพิ่น พูดจ้ะเห็นบ่ ลูกเพิ่นก็มีจ้ะเพิ่นออกลูกเลย นี่ตัวน้อยๆหนึ่งออกลูกแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ จับให้เบิ่งเด้อ ลูกเพิ่นก็มีแล้วจ้ะ แสดงว่า ต้องมีแนวถือวิธีอยู่เพิ่นจังบ่ตาย ปกติแล้วถ้าซาใส่ปานนี้ตายแล้วตัวนี้ มันครึ่งเดือนแล้ว งวดก่อนหั่นครึ่งเดือนมันก็ตายฟูองลงแรงเต็มเบิดแล้วจ้ะ งวดนี้ยังคันได้เป็นหยังอยู่จ้ะ อาจสิเป็นนำ เฮาเตรียมบ่อก่อนบ่ แต่ว่าพี่ก็บ่ได้เตรียมหยังหลายเด้ล่ะ ก็เตรียมกระสังเอาจอกเอาแหนมาลงไว้ท่า เอาต้นกล้วยต้นอ้อยมาลงไว้ท่า งวดนี้ เอาสิ่งของมาลงไว้ท่าโลดนะ พวกต้นไม้ต้นตอกมาลงไว้ท่าบ่แม่นเอาหอยมาก่อน หั่น โอ้ อันนี้หลุด เนี่ยโผกหัวหลุด พี่เตรียมกระสังไว้ท่าก่อนงวดนี้ บ่ได้คือคุงวด คุงวดหันอันนี้แล้ว งวดนี้เตรียมของลงไว้ท่าก่อนเลย กูเทื่อบ่ได้เตรียมจ้ะงวดนี้ได้เตรียมก่อน จ้าถ้าเลี้ยงประสบผลจะได้ก็จังสิบอกอีกทีนึงเทื่อหนึ่งจ้ะ ตอนนี้กำลังได้ครึ่งเดือน เอามาลงได้ครึ่งเดือนแล้วได้15 วันแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพามาเบิ่งมือใหม่หัดเลี้ยงหอยขมจ้ะ ว่าเป็นจังใดในช่วงครึ่งเดือน เดี๋ยวก็สิออกไปเรื่อยๆจ้ะถ้ามันประสบผลสำเร็จก็สิรายงานไปเรื่อยๆจ้ะว่ามันเป็นจังใดแต่ละคลิป จ้ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ